หาคลาสใหม่คลาสปีศาจแพะแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ แต่เอ๊ะใครมันจะไปคิดว่ามันจะมีคลาสแบบนี้ให้เล่นด้วยอะบอกเลยว่าคลาสเนี้ยโคตรโหดโคตรอันตราย วิ่งไว damage แรงพร้อมที่จะขวิดทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ถ้าอยากรู้แล้วว่าคลาสนี้เนี่ยเล่นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย แต่แต่ก่อนที่น้องๆเนี่ยจะไปดูกัน คอมเมนต์มาบอกพี่แป้งชมหน่อยว่าน้องๆเนี่ยเล่นคลาสอะไรกันอยู่ เอาและเมื่อเราเข้า map มาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าด้านล่างของเราเนี่ยสามารถกดคลาสได้เลย เมื่อเรากดทีนึงเนี่ยเราก็จะแปลงร่างเป็นปีศาจแพะเฮ้ยทุกคนทำไมมันตาโบแบบนี้วะ <laughs> ตัวจริงหรือตัวปลอมเฮ้ยแป๊บนึงก็จะกลางคืนแล้วหรอโหจริงๆปีศาจแพะเนี่ยมันต้องออกมาแต่กลางคืนนะมาแปลงร่างกลางวันเนี่ยมันไม่ได้ ตัวเนี่ยมันใหญ่มากเลยทุกคนแบบความสูงนี่แตกต่างจากตัวละครที่แป้งชมเล่นมากเดี๋ยวเรารอตอนกลางคืนก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าระหว่างปีศาจแพะกับกวางเนี่ยใครจะตัวใหญ่กว่ากันเว้ยทุกคนเฮ้ยไหนกวางออกมาสิโหรอตั้งนานเฮ้ยนั่นไงนั่นไงไงมันออกมาแล้วตาขาวมาเลยดิเดี๋ยวเราจะเดินไปวัดความสูงกันเฮ้ยเราว่านะปีศาจแพะเนี่ยน่าจะตัวใหญ่กว่าไหมขวนสักทีหนึ่งสิอีกวาง
หากใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า พร้อมรับกด game pass ต้องดีที่ช็อปเลย
เอาเมื่อเราเข้า map มาแล้วเนี่ยเราทำการตัดไม้ก่อนนะคะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวไฟแคมป์เราจะดับไงเดี๋ยวอีปีศาจกวางหรืออีกบพงกบหิวเนี่ยมันจะออกมาฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตัดไม้เพื่อทำการเติมไฟแบบนี้ก่อนแต่ให้ตัดไม้แบบนี้มันน่าเบื่อเราต้องใช้ปีศาจแพะไงตัดไม้แกนี่ไงเครื่องตัดไม้อัตโนมัติเนี่ยเออเดี๋ยว ทำไมมันเดินผ่านอย่างนี้วะ ทำไมมันไม่ขวิดวะเอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอเอ้า ใช่เหรอเฮ้ย ทำไมมันแบบล่องหนแบบนี้ทำไมมันเดินผ่านไปเลยอะทุกคนเฮ้ยแบบนี้ไม่ได้แล้วปะ แล้วมันจะขวิดยังไงอะมันจะทำให้ไม้ขาดไม้ล้มยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองลองข่วนสักทีหนึ่งก่อนปังไม่ติดว่ะปังไม่ติดเฮ้ยทำไมไม้ไม่เป็นไรเลยอะเฮ้ย เกมปะเนี่ยยังไงทำไมมันข่วนแล้วไม้มันไม่ล้มอะเอาเอาเอาทำอะไรวะเนี่ยเอาเตรียมวิ่งเตรียมขวิดเอาเอาวิ่งไปไหนแล้วเอาขวิดไปไหนขวิดใครมึงขวิดใครไม่มีคนตอนนี้มึงขวิดใครไปไหนแล้วเนี่ยเอาเอาเอาโอ้ยแล้วมันวิ่งไปไกลด้วยมันควบคุมซ้ายขวาไม่ได้ทุกคนถ้ามันวิ่งตรงมันวิ่งยาวเลยเหมือนแบบคลาสแพะแบบแพะจริงๆเลยนะเว้ยทุกคนที่ทุกคนโดนไล่อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเดินกลับไปก่อนไหนเราลองข่วนต้นไม้ใหญ่ได้ไหมไหนไหนไหนเอ้ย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 กระต่ายกระต่ายเจอเหยื่อเจอเหยื่อขอลองข่วนทีหนึ่งเว้ยทีเดียวหายเลยเหรออุ้ยเหลือแตะขาไหนไหนลองหมาป่าหมาป่าเอากูขอข่วนก่อนขอข่วนหมาป่าก่อนนี่แน่หุ้ยแค่ขวิดปั๊มหมาป่าตุยเลยเหรอเฮ้ยเลิศนะเว้ยคันนี้แรงจริงแรงจริงไหนไหนไหนมีคนป่าคนป่าป่าแน่ต้องลองต้องลองอ้าวเมื่อกี้มันโดนเหรอมันโดนเราขวิดไปมันตุยเลยไหนลองตัวนี้สิเออไหนลองขวิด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 เอาชนชนชนแน่ขอลองข่วนหน่อยขอลองข่วนนี่แน่โอ้โห ทีเดียวแตกเลยเฮ้ยหีบแดงทุกคนหีบแดงเอาเอาเอาไปไหนกันเนี่ยเออหัวชนเสาไปเลยสินี่ขวนทีหนึ่งขอเปิดขอเปิดหีบหน่อยดิเปิดหีบก่อนขอขวนก่อนแค้นมานานแล้วขอแค้นมานานแล้วขอขวนสักทีหนึ่งนี่แน่อ่าได้เปิดสักทีหีบอะเออเดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะได้อะไรเฮ้ยได้คุณนายกดก่อนไปไหนแล้วโอ้ยเอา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 โอ้ยหัวชนหัวชนเฮ้ยมันยังมันยังควิดต่อมันยังวิ่งต่อวิ่งต่อโอ้โอ้เอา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 นี่กูควรเล่นดีไหมเนี่ยปีศาจแพ้เนี่ยหัวโนไปหมดแล้วเนี่ยชนนั่นชนนี่ไปหมดเฮ้ยเออขอขวดนี่แน่ทีนึงเออเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปทำการช่วยเด็กกันดีกว่าทุกคนใช้ปีศาจแพะนี่แหละไปช่วยเด็กกันเด็กมันจะงงปะวะเฮ้ยตัวอะไรมาช่วยฉันอะไรแบบนี้แล้วเราเนี่ยจะอยู่ในร่างปีศาจแพะนะทุกคนจะไปช่วยเด็กกันเน่ทำการเดินเดินเดินไปเลยเฮ้ยเราเจอเหยื่อแล้วว่ะเอ้ยนี่หมาป่านี่หมีข่วนหมีทีนึงเฮ้ยหมีเป็นไรอุ้ยต้องข่วนประมาณสองสามทีเลยแหละเน่เฮ้ยเราเจอหีบแดงอีกแล้วไหนขอเปิดหน่อยเซอันนี้คืออะไรมันคือปืน จี สิบเจ็ด ปืนอะไรวะปืนสิบเจ็ดไหนลองยิงสิอุ้ยยิงแรงอยู่นะเสียงนี่สะใจมากปังปังปังอุ้ยกระสุนโคตรรัวอุ้ยดูลำปืนมันเซแกบอกเลยว่าโคตรเจ้เลยแหละเน่เดี๋ยวขอขวดหมาป่าก่อนนี่เฝ้าเด็กดีนักนี่สองทีหายเลยบอกเลยฮ่าฮ่าแน่เราได้กุญแจมาแล้วจ้าเปิดประตูเข้าไปช่วยเด็กเลยเด็กมันจะงงปะวะทุกคนเน่เข้าไปก่อนหุ้ยหัวติดโอ้ยหัวติดสูงเกินสูงเกินงงอะเด็เด็กงงอะเด็เดี๋ยวเหมือนกูใส่หมวกแต่จริงๆคือโคมไฟนะอ่าเราเอาเด็กใส่ถุงแล้วไหนถุงกูงงมากไม่มีถุงเลยค่ะเดี๋ยวเราเด็กไปวางที่แคมป์ก่อนนะทุกคนพี่แป้งว่าเดินช้าควิดไปเลยดีกว่าปูนปูนปูนอุ้ยขวิดโคตรแรงวิ่งโคตรไวปึ้งชนอะไรวะเนี่ยโอ้ยชนห้องน้ำมาขวางเราไปเดี๋ยวหัวโดนหมดแล้วเออเนี่ยเดี๋ยวเราเอาเด็กมาวางก่อนนะคะเนี่ยเราใส่ถุงมาตอนไหนวะกูงงมากอากางเต็นท์ไปเลยลูกอุ้ยมันขวิดไปไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ยปึ้งเอาเอาชนชนเอาเอาเอาติวเลยติวแพ้ติวโอ้ยมือหัวไปหมดแล้วเนี่ยหัวโนไปหมดเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กคนที่สองกันดีกว่าเดินไวเหมือนโกหกวิทำไมผ้าพันคอมันเป็นสีแดงล่ะนี่ข่วนทีนึงหูได้สองตัวเลยเหรอนี่ข่วนอีกทีนึงมาตัวสุดท้ายแกต้องโดนแน่ข่วนเลยจ้าได้มาแล้วจ้ากุญแจสีน้ำเงินเปิดประตูเข้าไปเลยอีเด็กมันจะงงปะเนี่ยงงเหมือนเดิมตัวสูงมากเฮ้ยทำไมในนี้มีสองตัว มีทั้งเด็ก มีทั้งหมีอ่ะเดี๋ยวเราทำการช่วยเด็กก่อน แล้วก็ข่วนพี่หมีหรือตีตูดไปสักทีหนึ่งแหมะอันนี้ <laughs> ได้เนื้อมาฉ่ำๆเลยล่ะ งงมาก ไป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  เดี๋ยวเราจะเอาเด็กไปวางก่อนนะคะทุกคนเนี่ยเราช่วยเด็กคนที่สองแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เหลืออีกสองคน เราจะเอาปีศาจแพ้นี่แหละไปทำการช่วยเด็กกัน ไหนคนที่สามคืออะไร น้องปลาหมึกย่าง ตัวสีเหลืองสีเหมือนพี่แป้งชมเลย ไม่ไม่ไม่วันนี้เราจะเป็นปีศาจแพ้ อุ้ยอุ้ยหมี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 โอ้หมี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 เออตีตูดทีหนึ่งตีตูดอีกทีหนึ่งเน่ตุยเลยเฮ้ยมันมีสามตัวเน่อุ้ยมันเป็นไรอ่ะมันเป็นไรอ่ะเอ อเอากุญแจเนี่ยลงไปช่วยจากกุญแจเหลืองเปิดประตูเข้าไปเลยแต่ว่าขอเปิดกล่องก่อนโอ้ยได้เลยโล่จราจรพักเปิดประตูไปช่วยเออเดี๋ยวทำไมมีเด็กหลายคนจังวะเนี่ยแล้วกูต้องช่วยใครก่อนทำไมอีน้องปลาหมึกย่างมีหลายคนจังกูต้องช่วยใครไม่เป็นไรกูช่วยแม่งหมดทุกตัวเลยนี่แหละเน่ช่วยหมดทุกตัวเลยเดี๋ยวขอเช็คก่อนมีเหลืออีกปะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่เหลือแหละกลับแคมป์จากกลับแคมป์นี่ควิดกลับแคมป์ไปเลยเพื่อความไวแสงไป อุ้ยมันเร็วมากทุกคนเหมือนจรวดเลยแหละปื๊ดปื๊ดปื๊ดเดี๋ยว แล้วทำไมมีเจ้าตัวเหลืองนี่มันเยอะจังวะเดี๋ยวนะนี่มันแคมป์นะเว้ยไม่ใช่แบบศูนย์รับเด็กบุญธรรมศูนย์เด็กกำพร้าปะเนี่ยกูงงมากเยอะที่สุดโอ้ยเรามากี่ตัวเนี่ยเรามาเจ็ดแปดตัวนี่วางแม่งลงไปเลยนี่เออแล้ววันมันก็จะเพิ่มขึ้นเยอะไงทุกคนเพราะมันมีเด็กเยอะในแคมป์นี่ไงมารัวๆรัวๆๆเลยประมาณยี่สิบคนอีเด็กเหลือมียี่สิบคนเลยเหรอจะบ้าเยอะเกินเรามาทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเราโอ้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกันคือเด็กคนที่เซขอแวะก่อนขอแวะหีบแดงก่อนกูไม่ได้แวะหลายรอบแล้วอ่าเปิดมาคืออะไร คืออะไรเนี่ยปงปืนเดี๋ยวขอเก็บก่อนไปไหนแล้วนะขวิดไปไหนแล้วนะน่าโอ้ยเราขวิดไวด้วยนะไปไหนละอ่ะไหนดูซิมันจะไปไหนเอ้ยเรากลับมาที่เก่าเจ้าเดิมไงพื้นที่ของเราลาวานี่แช่น้ำเพื่อเติมพลังไม่ใช่โอ้ยปีศาจแพ้กีติดไฟแล้วมึงข้าวเด้ไปติดไฟไปเลยล่ะติดไฟไปเลยเน่เออกลับสู่บ้านของเราสักทีนะนี่คือปราสาทลาวาไงพี่แป้งชมก็อยากรู้ว่าถ้าเราแปลงร่างเป็นปีศาจแพะแบบนี้แล้วทำการกระโดดลงไปในพื้นที่ลาวาเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะตุ้ยหรือเปล่าเอายังหนึ่งสองสามไป สู่ขีดสู่ขีดในที่ดือเฮ้ยทุกคนมันไม่เกิดเว้ยอ่ะเรากลับมาสู่ความเป็นจริงกันบ้างดีกว่าเพราะอาทิตย์หน้านะคะแมปเก้าสิบเก้าคืนในป่าเนี่ยจะทำการอัปเดตเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนกันแล้วทุกคนซึ่งจะมาในอาทิตย์หน้าบอกเลยว่าจะเป็น trick or treat จ้า และนี่นะคะจะเป็น teaser ที่เขา spoil ขึ้นมานะคะ feel ประมาณว่า trick or treat นั่นแหละคือเคาะประตูขอไงแต่เป็นอีลัทธิเนี่ยมาขอโอ้โหอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอประตูใหญ่เลยเปิดบ้าน fairy มาเลยจ้าโบกมือ bye bye กูเกลียดการแต่งตัวของแม่งมากแต่มันน่ารักมากเลยนะยังไง fairy ให้ปะ fairy ยิ้มหวานยังไงต่อยังไงยังไงให้ไหมนี่แน่แม่งปลาใส่โอ้โหกระเด็นมึงมึงใจร้ายเกินดิ fairy แตกนะกูว่าโอ้โห ลูกอมกระจายเลยมาอาทิตย์หน้าหากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะที่พี่แป้งชมเนี่ยมาเล่นคลาสอะไรแปลกๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าตอนนี้เล่นคลาสอะไรกันอยู่